ความแม่นนะครับของตัว RSI ของผมนะครับ ก็ตัวนี้ RSI ยังไม่ทำจุดต่ำสุดถึง สามสิบ นะครับ แต่เขาลงมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ราคาดีดขึ้นไปนะครับ ผมก็แจ้งไว้ในกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็โดน TP ไปที่เรียบร้อยที่ TP แรกเนาะอยู่ที่ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่สอง ทะลุขึ้นไปดาวอังคารนะครับ แล้วก็จะตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ดาวพลูโตนะครับ แล้วก็จะทะลุไปดาวเนปจูนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเรา TP ไปสองรอบนะครับ มาดูผลกำไรกันนะครับที่เราได้มาเนาะ สี่สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็เมื่อกี้แจ้งไปในกลุ่มเลยนะครับ แจ้งไปในกลุ่มก็บวกมาเยอะเลยนะครับผม บวกมาเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ก็ สี่สิบเก้า ดอลโอ้นะครับ เกินค่าแรงขั้นต่ำบ้านเราแล้วนะครับ ก็ถือว่าแม่นพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ TP ไปสองรอบนะครับ ไม่มีพลาดนะครับ ตอนนี้ก็ดึง เอส แอล ลงมากันหน้าทุนนะครับ แล้วก็ดึง TP ขึ้นไปเหนือราคาประมาณสี่ศูนย์สามเก้า นะครับ ก็ประมาณนู้นนะครับ เราจะโดนไม่รู้จะขึ้นไปหรือเปล่า แต่เราเป็นเขาเรียกว่าเล่นสองไม้เล่นหน้าทุนขึ้นไปนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะปิดกำไรเลยนะครับ ก่อนปิดก็ไปดู Trading View กันก่อนนะครับ ว่าเราควรจะปิดออเดอร์ตอนนี้ไหมนะครับดูจากลักษณะแท่งเทียนแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปิดกำไรแล้วก็เล่นหน้า sell ลงมาแทนนะครับ เพราะว่าเขาทิ้งไส้หางลงมานะครับ แบบนี้ผมก็ต้องทำการปิดกำไรไปก่อนนะครับก็ดูก่อนนะโอเคนะครับอ่าก็ดูอีกรอบนึงนะครับ ดูให้ชัดนะครับว่าเขาทิ้งไส้ลงมาชัดเจนหรือเปล่านะครับ ก็หลังจากที่ผมวัดค่าดูแล้วนะครับ เขาขึ้นไปอยู่เส้นประมาณนี้นะครับ ก็โอกาสที่จะลงมาต่อก็มีสูงนะครับแต่เดี๋ยวผมจะทำการปิดกำไรฝั่งตัวฝั่ง buy ก่อนเนาะนะครับ หรือว่าจะเราจะ รอชน TP ประมาณ สี่ศูนย์สามสาม ก็ได้นะครับ เขาชนเสร็จแล้วค่อยเล่นเล่น sell ลงมาแทนก็ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับ ที่ได้ทั้ง sell ทั้ง buy นะครับ